AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ ขอเปิดด้วยวาทะนี้นะคะ อนาคตไม่ใช่โลกของคนยากไร้ และไม่ใช่โลกของคนมั่งมี แต่เป็นโลกของกลุ่มคนที่หลอมรวมและมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พอจะเดาได้ไหมคะว่าใครพูด
อืม ฟังดูทรงพลังนะครับ น่าจะเป็นผู้นำระดับโลก ถ้าให้เดาแบบมั่นใจหน่อยก็น่าจะท่านสีจิ้นผิงหรือเปล่าครับ ที่เขาเคยมีฉายาว่าเจ้าชายน้อยแห่งแดนพญามังกรนะครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ ความจำดีมาก จำได้กระทั่งฉายาสมัยหนุ่มๆเลยนะคะเนี่ย
<laughs> พอดีมันติดหูนะครับ
ซึ่งวาทานี้ก็โยงกับเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้พอดีเลยค่ะ เพราะว่ามีข่าวใหญ่มากจากจีนเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย
ครับ เรียกว่าข่าวนี้ออกมานี่กลบกระแส AI Action Plan ของฝั่งอเมริกาไปพอสมควรเลยครับ
ฮ่าอันนี้พ่อทรัมป์อาจจะมีเคืองๆนิดหน่อยนะคะ โดนแย่งซีนไปเต็มๆ
แหมก็แซวกันไปค่ะ ข้อมูลหลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเลยนะครับ คือเว็บไซต์รัฐบาลจีน gov.cn โดยตรงแล้วก็พวกสำนักข่าวใหญ่ๆในจีนครับ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เรื่องมันเริ่มจากงานประชุมปัญญาประดิษฐ์โลก หรือ World Artificial Intelligence Conference ที่เรียกสั้นๆว่า WAIC นะคะ
อ๋อ WAIC ที่เซี่ยงไฮ้
ใช่ค่ะ จัดที่เซี่ยงไฮ้วันที่ 26 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง งานนี้เขาจัดทุกปีนะคะ เป็นงานใหญ่ที่รวมตัวคนเก่งๆ ด้าน AI จากทั่วโลกเลย
ครับผม
กระซิบ ปีนี้ขนาดเจฟฟรีย์ ฮินตันที่เขายกให้เป็นบิดาแห่ง AI อายุ 77 แล้วก็ยังมาร่วมพูดด้วยนะคะ
โอ้โห แสดงว่างานใหญ่จริงครับ แล้วในงานนี้เองที่ท่านนายกหลี่เฉียงของจีนได้ขึ้นพูดสุนทรพจน์สำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นหลักที่ท่านพูดคืออะไรคะ
คือท่านชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ตอนนี้เลยครับว่าการกำกับดูแล AI มันแตกแยกทั่วโลกนะครับ คือต่างคนต่างทำต่างมีกฎของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจค่ะ มันไม่มีมาตรฐานกลาง
ใช่ครับ ท่านก็เลยเรียกร้องว่า เฮ้ย เราต้องรีบสร้างกรอบกติกาที่แบบนานาชาติยอมรับร่วมกันได้แล้วนะ ต้องเร็วด้วย
อืแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
ก็ต้องหาจุดสมดุลให้เจอครับ ระหว่างการเร่งพัฒนา AI ไปข้างหน้า กับเรื่องความปลอดภัย อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าจีนเน้นท่าทีเปิดกว้างด้วย
ใช่ครับ ท่านหลี่เฉียงย้ำเลยว่า อยากเห็นการแบ่งปัน AI ไม่อยากให้มันกลายเป็นเกมของผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่เจ้า หรือมหาอำนาจไม่กี่ประเทศนะครับ
ฟังดูเหมือนอยากให้ทั่วถึงมากขึ้นนะคะ แล้วทางออกที่จีนเสนอเป็นรูปธรรมเลยคืออะไรคะ
ไอเดียใหญ่เลยครับ เสนอให้ก่อตั้งองค์กรความร่วมมือ AI ระดับโลก หรือ Global AI Cooperation Organization ชื่อย่อๆ จีนก็全球 AI 合作组织
โห องค์กรระดับโลกเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็เสนอเบื้องต้นด้วยนะ ว่าให้ตั้งสำนักงานใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ไปเลย
เซี่ยงไฮ้ ตั้งองค์กรระดับโลกนี่เรื่องไม่เล็กเลยนะคะแล้วเป้าหมายหลักๆขององค์กรนี้คืออะไรบ้างคะ
เป้าหมายที่เขาประกาศออกมาก็เน้นหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือส่งเสริมความร่วมมือแบบพหุภาคี ก็คือให้หลาย ๆ ประเทศมาช่วยกันคิด ช่วยกันทำแบ่งปันผลประโยชน์กัน
อืม ฟังดูดีค่ะ
แล้วก็เน้นตอบสนองเสียงเรียกร้องจากกลุ่มประเทศ Global South
Global South นี่คือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมคะ อย่างไทยเราก็อาจจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
ใช่ครับ กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเป็นหลักเลย เป้าหมายคือช่วยลดช่องว่างทางดิจิทัล ลดช่องว่างด้าน AI ทำให้การพัฒนา AI มันครอบคลุมมากขึ้น ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็อยากให้องค์กรนี้เป็นเวทีเชื่อมโยงความต้องการกับการผลิต คือ demand supply matching นะครับ แล้วก็ทลายกำแพงเรื่องปัจจัยการผลิตต่างๆ
อ๋อ ให้เข้าถึงทรัพยากรได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นครับ แล้วก็สนับสนุนบทบาทนำของ UN ในการกำกับดูแล AI โดยรวม พยายามสร้างความสอดคล้องเรื่องกฎเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ แต่ก็ยังเคารพความแตกต่างของแต่ละประเทศนะครับ
เหมือนเป็นการชูธงเรื่องความร่วมมือช่วยเหลือประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะกำลังพัฒนา แล้วมีอะไรอีกไหมคะ นอกจากเรื่ององค์กร
มีครับ ในงาน WAIC เดียวกันนี้ จีนเปิดตัวอีกอย่างคือ แผนปฏิบัติการการกำกับดูแล AI ระดับโลก หรือ AI Global Governance Action Plan
โอ้ มีแผนปฏิบัติการด้วยรายละเอียดเยอะไหมคะ
มี 13 ข้อเลยครับ แต่ถ้าให้หยิบยกประเด็นสำคัญสำคัญที่น่าสนใจมาเล่าแบบเข้าใจง่าย ๆ ก็เช่น
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องการร่วมมือกันคว้าโอกาสจาก AI ให้ได้มากที่สุด การส่งเสริมให้เข้าถึงข้อมูลคุณภาพสูง อันนี้สำคัญมากกับการเทรน AI เนาะ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลดี AI ก็เก่ง
ครับ แล้วก็การสร้างมาตรฐานข้อกำหนดต่างๆ ที่ยอมรับร่วมกัน การดูแลความปลอดภัยของ AI อย่างจริงจัง
ความปลอดภัยนี้ก็เรื่องใหญ่
แน่นอนครับ แล้วก็การช่วยเหลือกันสร้างขีดความสามารถด้าน AI ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะช่วยประเทศกำลังพัฒนาเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล
โครงสร้างพื้นฐานนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ และอีกข้อที่น่าสนใจคือ ผลักดันให้มีมาตรฐานเรื่องพลังการประมวลผล หรือ Computing Power ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
อ๋อ เรื่อง computing power นี่ ถ้าใครคุมมาตรฐานได้นี่คือได้เปรียบเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเรื่องเชิงยุทธศาสตร์เหมือนกัน
ฟังดูเป็นแผนที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งองค์กร ทั้งแผนปฏิบัติการ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วในมุมมองภูมิรัฐศาสตร์นี่มันน่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับผม
สหรัฐที่เพิ่งเปิดตัว AI Action Plan ของตัวเองไปหมาดๆนี่ คงต้องจับตาจีนแบบไม่กระพริบเลยงานนี้
ชัดเจนเลยครับ อันนี้มองได้ว่าเป็นการเดินเกมรุกของจีนเลยนะ ใช้กลยุทธ์ที่ดูเปิดกว้าง เน้นดึงพันธมิตร โดยเฉพาะกลุ่ม Global South ที่อาจจะกำลังมองหาทางเลือกอื่น
ค่ะทำให้จีนดูใจกว้างเหรอคะ
ๆ อาจจะทำให้ภาพออกมาแบบนั้นครับ คือพอจีนเสนอความร่วมมือ แบ่งปัน ช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนา มันอาจจะทำให้อเมริกาที่อาจจะมีท่าทีควบคุม หรือจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีบางอย่างมากกว่า ดูเหมือนเป็นฝ่ายตั้งการ์ดสูง หรือในสายตาบางประเทศอาจจะมองว่าใจแคบกว่าอะไรทำนองนั้นครับ
เป็นเกมการทูตเทคโนโลยีที่น่าติดตามมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ คือการที่จีนเสนอตัวเป็นแกนนำความร่วมมือ AI ระดับโลกแบบนี้ ตั้งองค์กรในบ้านตัวเองเลย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย จีนเองก็กำลังพัฒนากฎระเบียบภายในประเทศ เพื่อควบคุม AI อย่างเข้มข้นมาก ๆ เหมือนกัน
อ้าวทำสองอย่างคู่กันไปเลยเหรอคะ ทั้งเปิดรับข้างนอก ทั้งคุมเข้มข้างใน
ใช่ครับ แนวทางที่ดูเหมือนจะคู่ขนานกันไปแบบนี้ ทั้งความร่วมมือระดับโลก และการควบคุมระดับชาติที่เข้มงวดเนี่ย มันจะส่งผลต่อทิศทางอนาคตของ AI ทั่วโลกในระยะยาวต่อไปยังไง อันนี้น่าคิดครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อน
ครับผม
ติดตามการสนทนาเจาะลึกข่าว AI รอบโลกธุรกิจตอนต่อไปได้ 7 โมงเช้าทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
AI Podcast. Worldwide.